นี่คือเนื้องูหืม
ร้อน อันนี้คือควายเป็น
อันนี้ควาย
buffalo อันนี้เป็นงูหางกระดิ่งก็อันนี้เป็นกระต่าย พี่จะตีหนูเหรอคะ
เอา ไม่ใช่
พี่จะตีหนู
พี่จะตบหนูเหรอคะ The murder
Yeah, yeah, murder. Those all the people that were murdered by the police.
เรากินงูครั้งแรกก็วันนี้เนี่ยแหละค่ะ
มึงจำเป็นต้องแพนกล้องงั้นเลยเหรอ แต่วันนี้ก็คือเราจะไปที่ Art District ด้วย มันเป็นย่านที่มีทั้งงานศิลปะแล้วก็กราฟฟิตี้เจ๋งๆเดี๋ยวเราไป
แล้วก็เดี๋ยวพาไปกินร้านอาหารร้านอาหารแถวนั้นด้วยไหม
เออ ใช่ต้นเท่านั้นไม่มีร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
แต่ผมว่าผมเตรียมไว้แล้วนะร้านหนึ่งผมจะพาพวกคุณไปกินงูหางกระดิ่งเป็นไส้กรอก hotdog ที่ทำมาจากเนื้องูหางกระดิ่งเนื้อกระต่ายเนื้อควายวันนี้ท็อปเขานัดหญิงไว้คนหนึ่งครับ
อืม เอานัดน้องมิกกี้ไปที่ไหนนะ
นัดไว้แถวนี้แหละ
น่าจะแถวๆเนี้ยแหละ <laughs> นี่น้องมิกกี้ครับรุ่นน้องผมเองที่จะพามาวันนี้
สวัสดีค่ะ นัดไกลจังเลย
ปะ
เปิดวาร์ปเลยครับเปิดวาร์ปเลยครับ
เปิดมาตั้งต้นเลยเหรอ
ได้ยินเสียงคอมเมนต์
เดี๋ยวเราไปตรงนั้นเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวว่ากัน
โอเค ได้
ไป
คำว่า art เนี่ยแปลว่าศิลปะแล้วคำว่า district เนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ
ย่าน
ย่านเหรอ
เมืองอำเภอ
แล้วเราจะจำกัดความพวกงานศิลปะกับกราฟฟิตี้ได้ไหม
ในความเห็นกูกูก็มองว่ามันเป็นศิลปะ ศิลปะมันไม่ได้เป็นแค่แบบ รูปภาพ กราฟฟิตี้มันเป็นได้ทั้งแบบศิลปะหนังมันก็เรียกว่าศิลปะ ศิลปะของภาพเคลื่อนไหวเข้าใจปะ
แล้วอย่างนี้ศิลปะปะ
ศิลปะ
ศิลปะเหมือนกันนะ
เป็นการศิลปะที่ใช้อารมณ์
อารมณ์เหรอ
สูงมาก
อืม
ตอนนี้กูก็มีอารมณ์เหมือนกันนะ
เหรอ
เดี๋ยวตอน
มิกกี้อยากได้ได้งานศิลปะจากพี่บ้างไหม
พี่จะตีหนูเหรอคะ
เอา ไม่ใช่
พี่จะตีหนู
พี่จะตบหนูเหรอคะ
งานศิลปะ
พี่ง้างมือ
พี่จะตีหนูแล้วคะ ลงจากรถเราก็เจองานศิลปะเลยวะ
ไหนวะ
นี่ เต็มเลย
จะพูดว่าสกปรกก็ไม่ใช่เพราะว่าบางทีงานศิลปะของคนเรามันก็แตกต่างกันออกไป อย่างมิกกี้เคยมาที่นี่ไหม
เคยค่ะ
เราเป็นไงเหมือนเดิมอ่ะ
รู้สึกว่าอันเนี้ยใหม่นะ
ไม่หมายถึงว่าแฟนคนเดิมปะ
อื้อหือ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
มันทำเหมือนแบบเป็นงานศิลปะแบบน้ำพุ่งขึ้นเว้ย แล้วมันก็มีฝาอยู่ข้างบนไง
อ๋อ
มันมีฝาอยู่ข้างบนเห็นปะ
อ๋อ
ไอ้ตั้มมันทำมาจากโฟมเว้ย
เนี่ยทำมาจากโฟมหมด
โฟมเลยเหรอ
เนี่ยโฟม
เลย
อ๋อเออว่ะ
อืม
กูว่าเดินเรื่อยๆเปื่อยๆมัน อาจจะแบบว่าเปื่อยไปหน่อย ก็เลยถามมิกกี้ว่ามิกกี้เคยมาที่นี่หรือยังมิกกี้บอกเคยมาแล้วเมื่อแบบนานมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าไปตามรอยงานศิลปะที่มิกกี้เคยถ่ายลง ไอ จี ดีกว่า นี่ไง เห็นไหม
อะไรอะไรอะไรอธิบายก่อนดิ
อันนี้ที่มิกกี้มาถ่ายกับเพื่อน
ลานจอดรถจริงๆ I just wanna ask that is that a name on the the wall?
Oh, yeah.
What does that mean?
For, for, for which one?
Put that, that one.
Those all the people that were murdered by the police that were killed.
On the
Yeah.
Oh,
murder?
Yeah, murdered by, by the police uh, officers all over the world.
all over the world?
All over the world, yeah. Those are all the names are there.
Wow.
Wow.
Everybody that was a victim of uh, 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 police,
Police.
police officers.
Do you know who like who painted this art or like
Yeah, the, the U T I crew did it. Uh,
U T I group?
yeah, it, it, it stands for the Under the Influence.
I see.
Yeah, this, this is their, their home base. They've been here for over thirty years.
Wow.
Everything, everything here
Mm-hmm.
uh, was painted free-handed.
Freehand.
Yeah, yeah.
Wow.
No, nothing was traced or anything. Everything was free-handed. These guys, the U T I crew, they have a, they're, they're, they're gifted.
Mm-hmm.
You know, they know how to, like, they're artists. You know, like
Mm-hmm.
really amazing work on, on how they do all the.
How how many are there?
There's a lot of them. There's a, a lot of it's, it's like a, a big group.
Oh.
This, this drawing right here,
Okay.
it took three guys.
Three guys to do this?
Co- Coffee, Nuke, and Mac from the U T I crew.
Okay.
It, they did this in ten days. He,
Ten days?
each one took an eight-hour shift. Like one, one in the morning, one in the, uh, in the afternoon, and then the other one in the evening.
Wow.
It took, and they did this free-handed.
Wow, amazing.
Yeah, amazing, yeah, amazing.
Amazing. Ten days.
Mural here is called Abuelita.
What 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 what? Can you
Abuelita, like grandmother.
Oh, grandmother.
Yeah, grandmother.
That, that picture is actually somebody is somebody's uh, that's real.
เออ
She's one of the oldest artists that's that's been around until she passed away already.
Oh, so so she is an artist.
Like she sadly passed away. She's a, yeah, she's an artist. She's an old yeah.
She's an artist.
So they did this for her out of respect. I met her. She didn't speak no English or Spanish. She spoke a different language.
Oh, sh- you met her?
Uh, I saw her. I didn't meet her.
Oh, you saw her.
Yeah, yeah. I didn't.
Oh, you didn't know her, but you saw her.
Yeah, no, yeah.
All right.
It looks exactly like her. <laughs> Exactly, exactly like that.
Oh, it look exactly.
Yeah,
Wow, good story. Thank you.
yeah. No problem.
อันเนี้ยแม่งคืออะไรรู้วะ
เออ
มันคือชาวอินเดียแดงเว้ยซึ่งเป็นเจ้าของที่ก่อนที่ชาวยุโรปอังกฤษจะบุกมายึดอเมริกาเว้ยเพราะฉะนั้นอ่ะอเมริกาแม่งไม่ใช่ของอเมริกันจริงๆแล้วอ่ะก็คือชนพื้นเมืองพวกนี้เป็นเจ้าของประเทศเมื่อแบบหลายร้อยปีมามาก่อนแล้วอ่ะเดี๋ยวกินข้าวละที่บอกว่าจะพาไปกินเนื้องูหางกระดิ่ง
อืม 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 ฮะ เออ
กับเนื้อควายอ่ะ
เอาเมื่อกี้กินได้ปะเนี่ย
กินได้ทุกอย่างค่ะ
กิน อ๋อกินได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวเราต้องใส่หน้ากากเข้าร้านนะ
อืม
เพราะเหมือนตอนนี้ไวรัสไอสายพันธุ์ใหม่เดลต้าป่ะใช่ป่ะ
ใช่
เหมือนเขากลับมาประกาศว่าตอนนี้ให้เข้าร้านต้องใส่หน้ากากละก็เลยต้องใส่หน้ากากกันก่อน
รู้ป่าวว่าก่อนจะมีงูหางกระดิ่งอ่ะแม่งมี story ที่โคตรน่าสนใจเลยเว้ย
เออ
คือชื่อร้านอ่ะถ้าออกเสียงจริงๆอ่ะต้องออกตามภาษาเยอรมันเว้ย
อ่า
ออกเสียงว่า
Wurstkuchen.
แล้วร้านมันอยู่มานานยังเหรอ
มันก่อตั้งเมื่อปี สองพันแปดโดยแบบพวกเด็กนักเรียนมหาลัยที่ชื่อโจเซฟกับไทเลอร์
อืม
โดยความคิดเขาอะย่านนั้นอะมันยังไม่มีไส้กรอกไหนที่แม่งดังเลย แต่เขาอยากทำให้ไอ้ไส้กรอกไอ้อาหารพื้นๆเนี่ย
อืม อืม
ทำให้มันแบบน่าสนใจ อยากทำไส้กรอกให้มันดีที่สุดอะเขาก็เลยเหมือนจัด
อ่า
meeting กับคนที่ทำไส้กรอก จนเขาได้ค้นพบว่าเฮ้ยไส้กรอกเนี่ยมันมีหลายชนิดนะเว้ย มันไม่ได้มีแค่แบบไก่หมูอะไรพวกเนี้ย
อ่า
มันมีหลายชนิดมากจนเขาไปเจองูหางกระดิ่งกับกระต่ายที่ทำมาเป็นไส้กรอก เขาก็เลยเหมือนแบบทำออกมาหลายๆแบบ ยี่สิบ กว่าแบบ และชิมว่าอันไหนมันดีที่สุดจนคัดว่าเอออันเนี้ยแม่งดีที่สุดละเลยทำไส้กรอกงูหางกระดิ่ง
อืม
ขึ้นมา เออแล้วความหมายของชื่อร้านนะมึงรู้ป่าวว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ครัวที่ให้กำเนิดไส้กรอก
เจ็ดโด
อ่ะ สรุปสิกราฟฟิตี้
สรุปกราฟฟิตี้เหรอ ก็ที่หาคอนเทนต์เพื่อที่จะแบบตามล่ากราฟฟิตี้ร้าน art งาน art ที่น้องมิกกี้เคยมาถ่ายกับเพื่อน
อืม
คนเกาหลี
ได้มากี่รูป
คนนั้น
คนไหน
คนนั้นแหละน้องมิกกี้
มึงน่าจะชอบจริงแหละ
ก็สวยไง งานงาน
เนี่ย
art สวย
น้องมิกกี้เอาไม่ชอบน้องมิกกี้เหรอ
ชอบดิ
เอาหนูมาทำไม
แล้วหนูชอบตามไหมครับ
ไม่ไม่
สรุปได้มากี่รูป
ก็ ได้เท่าไหร่สองรูปเนาะ
อ่า
โอเค rabbit
And snake on the end, buffalo in the middle. Okay.
Alright, thank you.
Thank you.
มิกกี้อธิบายซิว่าไหนเป็นอะไร
โอเค อันนี้คือเฟรนช์ฟรายและซอส
อันไหนนะ อันนี้ไม่เป็นไรหรออันนี้ควาย
อันนี้คือควายเป็น buffalo อันนี้เป็นงูหางกระดิ่งเป็น rattlesnake
โอเคแล้วอันสุดท้าย
แล้วก็นี้เป็นกระต่าย ก็คือมาในรูปแบบไส้กรอกทุกอัน
โอเคครับ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีน้ำแดงน้ำส้ม
ต้มต้ม
ที่เหมือนเปิดไว้
เท่ๆ
เท่ๆ
อันละเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่
อ่ะเราประมาณสิบเหรียญ
อ๋อ
ไม่รู้คืออะไรแต่จิ้มหมดเลยละกัน
อ่าอ่า
อันนี้หิวแหละ
เป็นไฟพอได้ไหม
อันนี้
อืม
ง่ายร้อน
อืม
อืมร้อน
อันนี้เป็น ketchup เหรอ
<laughs> อันนี้เป็นซอสไม่ใช่
เป็นอะไรอ่ะ
บาร์บีคิวซอส
อื
อ๋อ
ม
แต่อันนี้
อันนี้เป็น chipotle
ไม่รู้ โอเคเราจะมาชิมควายอันแรกนะคะ
ครับ
ใส่ซอสไหม
ไม่ใส่เราเพียวๆไปก่อน
อ๋อเราจะแบบ
โอเค เริ่ม
เริ่มไม่เห็นอ่ะ
อืมดูขึ้นหน่อย
เจอเนื้อยังเนี่ย
มันก็คือเนื้อ มันไม่รู้สึกว่ามันเป็นควายอ่ะอืม
มันก็คือเนื้อวัวอย่างเงี้ยหรอ
มันไม่ได้กลิ่น มันไม่ได้แบบ มันก็คือไส้กรอก
อ๋อเหรอ
ไบสันนี่มันคือควายใช่ปะใช่ปะ
อืม ใช่
ควายควายมันคือควาย
ไบซัน
สรุป
ธรรมดาเลยเหรอ
สรุปควายนี่คือธรรมดา
ธรรมดาไม่มีกลิ่น เหมือนเนื้อวัวธรรมดาทั่วไป
อร่อยกว่าเนื้อวัวปะหรือก็เท่าก็ก็เนื้อวัว
เขาทำมันอร่อย เขาทำอร่อยนะ มันหวาน
อืม
เนื้อหวาน
เหนียวไหมถามจริงเหนียว
ไม่
ไม่เหนียวด้วยเหรอ
อืม
กิน
เมื่อกี้อยากอันไหนครับอ่าเนื้อกระต่ายหรือว่าจะเป็นงูหางกระดิ่งดีครับ
เราขอกระต่ายค่ะ
อ่ากระต่าย
ได้ครับผมเชิญ
เราขอน้อง โอเค
น้องแรบบิท
ดมด้วยดมด้วย
ไม่มีกลิ่น โอเค ไปค่ะ
ไปครับ
ตาย
ไม่มีกลิ่น ไม่รู้ว่าเป็นกระต่าย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่าแดกอะไรลงไป
ไม่รู้
เป็นยังไง
ไม่รู้ก็ได้อย่างเงี้ย
<laughs> มันเหมือนแบบเนื้อวัว ไอ้ไม่เนื้อวัวเนื้อหมู
หมูอ่ะ
อืมเนื้อหมู
ตอนนี้เป็นเป็น rabbit ผสม hog
อ๋อมันมีความผสมเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันผสมไบสันนี่ก็ผสมอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ตั้ม อ๋อกระต่ายผสมหมูนะครับ
อืม ผสมหมู ไม่ โอเคนะ ไม่แย่ ไม่แย่อย่างที่คิด
โอเคกระต่ายเราไปนี่ไหมอันสุดท้าย
สุดท้ายแล้วมา
เดือดสุดเลย
มิกกี้เคยกินงูหางกระดิ่งปะ
ไม่เคย เรากินงูครั้งแรกก็วันนี้เนี่ยแหละค่ะ
อื
กลัวปะปกติงูกลัวงูหางกระดิ่งปะ
ไม่
ไม่กลัวด้วย
ไม่กลัว
คือถ้าเจอปุ๊บจับแดกได้เลยอย่างงี้
<laughs> สับแล้วก็
ก็เกินไป
สับแล้วซอยซอย
ซอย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 ผัด หน้าตามันคืองูหรือเปล่า โอเค เริ่ม อร่อย <laughs> ก็อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
อ๋อเหรอ
อืม คล้ายๆกัน
คล้ายๆกับ rabbit
แต่อันนี้จะมีความ spice แบบมีแบบพริกไทยอ่ะ แบบ pepper pepper เยอะกว่า
อ่า
คืองูคล้ายกับกระต่าย
ใช่เพราะว่างูใส่กระต่ายใช่ปะ
อืม
ใช่
อืม
แปลว่าเนื้อกระต่ายนี่คือคล้ายๆเนื้อหมู
ใช่
แล้วสรุปเนื้องูนี่เหมือนเนื้ออะไร
มันเหมือนไก่ อันเนี้ยโอเค เนื้อ หมู ไก่
อ๋อเอาใหม่
ก็คือถ้าเอามาแทนกันคือจบเลยคือ
เออจบ
ไบสันคือเนื้อ
กูไม่รู้
เนื้อ
แรบบิทคือหมู
หมู ไก่
ไก่
ไหนอร่อยสุดมีที่ชอบไหนมากสุด
โอเค เอาจริงๆชอบชอบวัวไอยชอบควายมากที่สุด
อ๋อไบสันใช่ควาย
ใช่เพราะว่ามันแบบ มันหวานอ่ะมันหวาน
อืม
juicy อันนี้แทบจะไม่ต่างกันเลย แต่อันนี้จะพริกไทยเยอะกว่า ถ้าใครชอบพริกไทยก็อันนี้
ไทยก็งู
นำใช่ไทยก็งูไก่
อืม ไก่
อืม
ไม่ใช่ของงู
อ๋อไม่ใช่เนื้องูเหรอ
อืมไก่ โอเค เรามากินกันต่อค่ะ
โอเคค่ะ
แบบ
ปกติมิกกี้ชอบวาดรูปชอบระบายสีหรือปะหรือว่าชอบอะไรศิลปะเกี่ยวกับพวกนี้
ชอบชอบ color ชอบสี
ชอบสี
ใช่ชอบสี
ชอบพวก แล้วแล้วชอบพี่ไหม
มินนี่
<laughs>
<laughs> มินนี่ มามา
เนี่ยเนี่ยที่ที่เห็นมาทั้งหมดเลย
อ่า
วันเนี้ยแค่วันนี้นะมิกกี้ชอบชิ้นไหนสุด
ถ้าชอบที่สุดก็ตรงลานจอดรถที่เป็นชื่อคน
อ๋อ
อ
อื
ม
เอือ
มทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ที่โอเคโอเค
ใช่เพราะว่าเหมือนชื่อคนเขาบอกว่าเหมือนโดนแบบเหมือนเป็นเหยื่อของตำรวจใช่ไหมโอ
ใช่ที่โดนตำรว้จยิงตาย
ที่โดนตำรวจยิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกว่า เฮ้ยเขาแบบใส่ชื่อใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมันจะดูทึมๆ dark ๆหน่อยแต่ว่ามันแบบมันมีความหมายของภาพเนี้ย
มันดูแบบมีพลังเหมือนกันนะ
อืม มันดูมีพลังใช่
มิกกี้มาวันนี้สนุกปะ
สนุกดีมาก
มิกกี้คิดว่าคนจะคอมเมนต์ว่าไงบ้างในช่องพี่
คอมเมนต์ว่า next station where เราจะไปที่ไหนต่อไปนะคะอยากให้ใช่พาไปเที่ยวที่ไหนต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็แบบไป
อยากให้แบบพาไปเที่ยว
art แล้วอันอื่นก็จะแบบไปไหนแนวไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
อ่ะแล้วมาดูความจริงกันนะครับ
คอมเมนต์นะ เปิดวาร์ปหน่อยครับ
<laughs>
พวกพี่ไม่ต้องมาแล้วได้ไหมครับ น้องมิกกี้คือใครครับ
แล้ววันนี้เราจะเปิดวาร์ปหรือเปล่า
เปิดถ้าเปิดไปแล้วไง
อ๋อ
ถ้าใคร skip มาตอนเนี้ย คือไม่รู้แล้วนะ ว่าวาร์ปมิกกี้คืออยู่ตรงไหน
เป็นปริศนาเหรอ
เพราะมันจะขึ้นมาแวบเดียว
เอาแว็บเดียวเท่านั้น
ใช่ แล้วถ้าใครเห็นวาร์ปมิกกี้แล้วไปคอมเมนต์นะ กูบล็อกเลย
<laughs> บล็อกเลยเหรอ
หยอกหยอกหยอกแค่ลบคอมเมนต์เฉยๆ
เดี๋ยวเราคอมเมนต์อย่าอย่า spoil กันเล่นกันสนุกสนุก
ใช่ ใช่ใช่ใช่มาร้านเนี้ยเนี่ยครั้งที่สี่มั้งสามหรือสี่เนี่ยแหละ กูก็สั่งอย่างเงี้ยตลอดเนื้องูเนื้อกระต่ายเนื้อควายอะไรเงี้ย
เอามาทำกินอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมายปะวะตั้ม
ไม่ผิดนะ
อ๋อคือประเทศนี้กินได้เหรอ
เพราะว่าถ้า ประเทศนี้กินได้ประเทศนี้ก็ทำคือถ้าร้านอาหารที่เนี่ยมันมี regulation เยอะมากเว้ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ ทำร้านอาหารเอาของวัตถุดิบมาใช้นู่นนี่นั่นเขาแบบว่าต้องขอหมดเลยนะเว้ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอย่างเช่นเบียร์ไวน์อย่างเงี้ย
อืม อืม
การขอ license พวกเนี้ยที่นี่คือยากโคตรอ่ะ
อืม
ถึงจะได้แล้วยิ่งแบบว่าเอาเนื้อสัตว์เนื้ออะไรแปลกๆมาทำอย่างเงี้ยยังไงเขาก็ต้องขออนุญาตด้วย
เออ
มากินเสร็จแล้วเอาเมื่อกี้กินไม่หมดเหรอ
มา
อิ่มค่ะ เมื่อกี้เล่าเรื่องมันอิ่ม
อ๋อ
มิกกี้นั่งคุยกับมิกกี้เรื่องมิกกี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ใช่ถ้าอยากให้มิกกี้มาอีกทำไงครับ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
เอาไลค์เขาเท่าไหร่ดีสำหรับคลิปนี้ ห้าพัน
ห้าพัน
อ๋อห้าพันก็ Shopnama นะครับเราจะรับกดของทุกอย่างในอเมริกานะครับก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้ใน IG และ Facebook ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็การที่เข้าไปสนับสนุน Shopnama ก็คือเหมือนได้สนับสนุนเราเหมือนกันเพราะว่า เราคือบริษัทอันเดียวกัน <laughs> เพราะว่า Shopnama ได้เงินเราก็จะได้เงินเหมือนกัน
อ่าโอเค
นั่นแหละครับผม
ตามนั้น ก็ไว้เจอ
ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี
สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะคะ
ตั้มทำไมมึงใส่เสื้อตัวนี้มาวะ
เอ้า ก็รู้ไง
ทำไมอ่ะ
เสื้อคู่ไง
คู่อะไรวะ
อ้าวนี่มินนี่ใช่ไหม
เออ
นี่ใคร
มิกกี้
อ้าว you know